สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้เรามาปิดท้ายช่วงเย็นกันนะครับกับล้อตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ Toyota Fortuner นะครับเป็นล้อตัว Minor Change นะครับเป็นล้อตัวใหม่ล่าสุดนะครับตัวนี้เป็นล้อขอบ18นะครับเป็นล้อสีไฮเปอร์ตัวนี้ติดหนึ่งในล้อขอบ18ที่ลูกค้าถามหาใส่รถ Fortuner บ่อยที่สุดนะครับพอดีวันนี้มีลูกค้าถามนะครับผมก็เลยเอามาไลฟ์ให้ดูนะครับให้ดูล้อจริงกันเลยนะครับล้อตัวนี้ที่ผมบอกไปมันจะเป็นล้อสีไฮเปอร์มันไม่ใช่ล้อหน้าเงานะครับคือมันเป็นสีเดียวกันทั้งล้อ นะครับเรียกได้ว่าไม่ต้องกลัวว่ามันจะขึ้นเป็นคราบน้ำคราบอะไรให้ ลำแคงให้ลำบากใจอะไรเงี้ยรำคาญตาไม่มี นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับล้อแท้นะครับตัวนี้นะครับจะมีตาโตโยต้าอยู่ นะครับตาโตโยต้านะแล้วก็เป็นล้อขอบ18นะครับขอบ18นะครับกว้าง7นิ้วครึ่งออฟเซ็ต30นะครับเอ็นไกเป็นผู้ผลิตให้เหมือนเดิมนะครับเอ็นไกเป็นผู้ผลิตให้นะครับล้อตัวนี้ก็ถอดมาจากรถคุณลูกค้าสดๆร้อนๆเลยนะครับพวกนี้เป็นล้อแท้ถอดนะครับลูกค้าท่านใดสนใจทักมาได้นะใส่กับรถ6รูมาตรฐานของโตโยต้าได้ทุกรุ่นนะครับร้านเราชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล21หรือ21มา200เมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ